การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ยายบอกยายไม่ไปโรงพยาบาลลูก
ไม่ได้ยายต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ
ยายไม่ถูกกับโรงพยาบาล
ยายยายยายนั่งก่อนเร็ว ยายค่ะ
หายใจไม่ออก
ยายยายอยากเป็นอะไรไหมนะ
ลูก ยายคิดว่า วันนี้ยายคงไม่รอดแล้วล่ะลูก
ไม่เอายายต้องเข้มแข็งไว้นะคะยายต้องเข้มแข็งไว้
หนูว่าไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจลูก เพราะอีกหน่อยอ่ะยายก็คงไม่เจ็บไม่ปวดแล้วล่ะลูก
ยายต้องเข้มแข็งไว้นะคะ
ยายไม่มีแรงลูก แต่หนูไม่ต้องเสียใจนะลูก ยายจะยกสมบัติให้หนูหมดเลยลูก สมบัติของยายก็มีฟาร์มเลี้ยงหมู3 ฟาร์มมีที่นามีที่ไร่มีโรงงานมีเงินอีก10 ล้านลูก สมบัติทั้งหมด ยายยกให้หนูหมดเลยลูก
แล้วสมบัติอยู่ไหนล่ะคะยาย
อยู่ไหน ไหนไหน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กลูก เฟซบุ๊ก
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
หลังจากใช้ เบญกายหลานสาว นั่งรอ ฟังข่าวกระสับกระส่าย หายไปนานยุพาพานเบญกายจะถูกสีดาจับได้ก็ไม่รู้
ทำไมจึงหายไปนานจังเอ่ย ทำไมจึงหายไปนานจังไม่เห็นใจลุงบางเลยหลานกู ใช่ให้นางไปเป็นแปลงสีดาใช่ให้นางไปแปลงเป็นสีดาเรารีบกลับมาให้รายงานกู ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ยฮะ ตัวอะไร
เข้ามาแล้วละเจ้าขา เข้ามาแล้วละเจ้าขาให้พี่20 ตาคอยจ้องมองดู
อยู่ไหนวะ พาเข้ามาเลย โอ้โหลอยมาเชียว เฮ้ย สีดาจริงๆด้วย เอ๊ะนี่มันอะไรกันวะเอ๊ะนี่มันละอะไรกันวะทั้ง20ตากระมองเห็นละคุณหนู มันชื่นอุลาสีดาทูลหัวมันชื่นอุลาละสีดาทูลหัวแม่คงเลิกกับผัวเราหรือโฉมกลู มาอยู่กับพี่หล่อนจะขี่รถโก้เรามาอยู่กับพี่ละหล่อนจะขี่รถโก้จะให้อยู่คอนโดละแถวซอยสวนพลู อยู่กับสามีหล่อนคงขี่ตะลาอยู่กับสามีหล่อนคงขี่ตะลาอยู่กลางพนาแถวป่าละอู เฮ้ยว่าพูดจบไม่ครบคำ ว่าพูดจบละไม่ครบคำกระโดดไล่ปั้มไล่ปั้มละอีหนู อ๋อ เออสีดา
ไม่ใช่
อะไรกันเนี่ย
ดูให้ฉันก่อน
แม่นางทนายทั้งหลาย เห็นไหมว่าหม่อมแม่สีดาน่ะเขาอุตส่าห์เลิกกับผัวเขาแล้วกลับมาอยู่กับข้าเพราะฉะนั้นแล้วก็พวกเจ้าทั้งหลายกลับไปซะข้าจะจูจีอูอีจ๋าจ้าแบะแบะอ๋ออจ้าจ้ากัน
ภาษาอะไรเนี่ยท่านลุง ท่านลุง
เรียกใครรุงเรานี่ไงทศเนี่ยทศ
โอ้โห
ชื่อจริงทศกัณฐ์เพื่อนๆเรียกทศพร
ดีไม่ทศพลหิมพานต์
มา
ไม่ได้ท่านลุงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนี่พวกเจ้าจับท่านลุงไว้ให้ดีนะหน้ามืดตามัวหมดแล้วเห็นแม่สีดาไม่ได้เลยเชียว
ทำไมแล้วก็สีดามาหาพี่นี่
ไม่ใช่เพคะจับไว้ดีๆนะถ้าจับไม่อยู่นะเอาโซ่ล่ามไว้เลยนะ
อ้าว นี่ เฮ้ยยักษ์นะไม่ใช่คนไม่ใช่หมา
จับเอาไว้ล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้ก่อนล็อกเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวล็อกเราเรื่องอะไรมาให้เราชื่นใจสักที
ใจเย็นๆเจ้าลุงใจเย็นๆ
ไม่ได้การละ สงสัยเราต้องแปลงร่างกลับเป็นนางเบญกายเจ้าลุงจะได้หายหน้ามืดตามัวสักทีแปลง
ว้าย โผล่มาทำไม
ไปยังอะไปยัง
โอ้โหยังไม่ได้ร้องเลย รอร้องโอ้พี่โอ้พี่ค่อยโผล่มา
ยังไม่ต้องโผล่นะ
โอ้โห
อะไรกันวะ
มาจะดำเมื่อมเลย
สีดา
จับไปก่อนจับไปก่อนนี่คนใจเย็นนะคะเจ้าลุงเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนนะ
ขอให้ทศได้จุบุจุบุเลยเถอะ
แล้วรายเวทวิเศษจังแปลงร่างกลับเป็นนางเบญกายแต่เป่าไปโดนนางทนายเข้าพอดี เพียง แล้ว คุณทนายข้าขอโทษอ่ะคือ
ตายแล้วนี่อุ๊ย อุ๊ย ข้าคือสีนะกากะ
คือท่านลุง
มีอะไรหลานเบน
คือหลานจะบอกว่านั่นไม่ใช่
นั่นคือไม่ใช่ทนายนั่นคือบ่อมแม่สีดา เสด็จลุงนะเข้าใจคิดดูซิว่าคนเพิ่งเลิกกับผัวน่ะอยู่ๆจะมาเดินในท้องพระโรงแบบนี้ในตำหนักในมันก็ใช่ที่ก็เลยแปลงกายเป็นนางทนายเพื่อจะมาหาเราใช่ไหมใช่ไหม
นี่ท่านลุงมันไม่ใช่อย่างที่ท่านลุงคิดเลย
เอาละน้องเบนหลานเบนไปพักผ่อนได้แล้วกับนางทั้งสองเราจะทำการเกี้ยวพาราสี
ถ้าพี่เขาสั่งแล้วออกไปเลยนะกากะ
แต่ไม่ใช่
จงหยุดฟังวาจาจากสีดาของจริง
เจ้าหยุดพูดได้แล้ว
ที่ผ่านมานั้นเพราะฉันประวิง
เรื่องอะไรจ้าแม่สีดา
จะทูลความจริง ก็ได้
มีอะไรบอกพี่มาเลย
อยู่กับพี่รามแสนเบื่อ
นั่นไงเห็นไหมเขาบอกแล้วเขาเบื่อ
เขาเค็มเป็นเกลือ วินาศ
ใส่บ้านจะอยู่มหาชัย
ให้กินขนม วันละบาท
หน้าหดหู
กางเกงขาดไม่ซื้อให้ใหม่
จริงเหรอ
ขาดยาวตั้งแต่ สะโพก
มันไม่เห็นอะไรไปหมดเลยเนี่ย
แล้วโยกเลยไปตรงหัวเข่า
ถึงหัวเข่าด้วย
แม้ยังมีหน้ามาบอกเรา
บอกว่าไงจ๊ะ
ให้ลมมันเข้าให้สบาย
ทุเรศ
ตกลงจะอยู
กับท่าน พอทศกัณฐ์ใจดี
โอ้แม่สีดามาละสิ คิดได้แล้วสิสร้างไว้ แม้กางเกงน้องเพียงเก่า จะพาตัวเจ้า ไปสำเพ็ง ไม่ไปเพราะซื้อ กางเกง แต่จะเซ็งทางร้านให้ใส่
ก่อนเรื่องจะเปลือง เวลา
อะไรอีกล่ะ
เลยเป่ามนใส่หน้า ทนาย
มีอะไรอีกล่ะฮะ
โอ๊ยตายแล้ว สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E ท่านลงมาขวางทำไมเพคะ อะไรนี่สีดา สีดา สีดาเอ้าทนายกลับมาแล้วเหรอสีดาอยู่ไหนเนี่ยสีดาโอ๊ยสีดาของลุงเบญกายเบญกายช่วยลุงหาสีดาหน่อยเร็วลุงไม่ไหวแล้ว คือ ลุงคือมันไม่ใช่
เดี๋ยวเพคะ
สีดา
เดี๋ยว
สีดาของพี่
นี่เพคะ
สีดา
จะได้รู้ว่าใครเป็นนางสีดาไปแล้ว
โอ๊ยอะไรของเองเนี่ยนางทนาย อุ๊ย อุ๊ย ตาเอ๋ แหมพี่นึกว่าน้องไปไหนที่แท้หนีมาอยู่ในกระจกนั่นเองหมวก สีดาของพี่
อุ้ยรู้แล้วไหมคะลืม
จะตกใจทำไม แหมพี่ก็ตามหาน้องคิดว่าน้องหนีไปไหนดูสิหนีพี่มาอยู่ในกระจกนี่เอง แย้มเอ่ยแย้มยิ้มเห็นแม่จิ้มลิ้มอยู่ในกระจกเอ่ย แม่ขี้เล่นนะเบญกายแม่ขี้เล่นนะเบญกายดูสิหล่อนไปอยู่ในกระจก เชิญอุราปัญญาไว เชิญอุรา ปัญญาไวเดี๋ยวกูตามไปอยู่ในกระจกอ่ะอ๋ออ๋อเอ
ตายแล้ว
ยไม่ได้การละ สีดา
เดี๋ยวไปค่ะ
เสด็จลุงนี่อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะทำให้วุ่นไปหมดเลยนะเพคะ
จะวุ่นได้ยังไงหลานเบงก็น่าจะรู้ว่าลุงเนี่ยรักสีดาขนาดไหนก็เจ้าเล่นแปลงกายแปลงตัวเหมือนซะในขนาดนั้นน่ะเสด็จลุงจะอดใจได้ยังไง
แต่เสด็จลุงก็ต้องรู้สิเพคะว่าทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเวทมนต์ของหลาน
เหรอ
หลานเนี่ยแปลงไงหลานแปลงกลายเป็นนางสีดาไงมันเป็นเวทมนต์ของหลานหลานคือ
จ้า
Black Magic Woman
ฮะ อะไรเพคะ
นักมายากล ถ้าหลานเสกได้แปลงได้ขนาดนี้ช่วยลุงได้ไหม
ช่วยอะไรล่ะเพคะ
อีก 3-4 วันเนี่ยไฟแนนซ์มันจะมายึดรถลุง ช่วยเสกให้รถได้หายไปจากหน้าบ้านได้ไหมจ๊ะ พอได้ไหม
แหมถ้าให้หลานเสกลุงหลานเสกให้หลานก่อนไม่ดีกว่าหรอ ของหลานนะทุกคันเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยเจ้าจงไปทำหน้าที่ของเจ้าแปลงกายเป็นนางสีดา ลอยไปถึงทัพพระรามแล้วก็แกล้งตายพอเจ้าพระรามมันเห็นเจ้าตายมันจะได้ว่าคิดว่าแม่สีดาตายไปแล้วมันจะได้ถอยทัพกลับไปสีดาก็เป็นของลุงแค่นี้ก็สำเร็จ
พูดเป็นครั้งที่999แล้วเนี่ย
เอาก็
สั่งอยู่นั่นนะเรื่องเนี้ย
เป็นการเตือนสติ
แต่ว่าเสด็จลุงต้องไม่ลืมสัญญาที่ให้กับหลานนะ
สัญญาอะไร
ถ้าหลานทำงานนี้สำเร็จท่านลุงบอกกับหลานว่าท่านลุงเนี่ยจะแบ่งตัวให้หลานครองให้กึ่งหนึ่ง
จะบ้าแล้ว ให้สมบัติในเมืองกึ่งหนึ่งไม่ใช่ตัวลุง
ก็ขอให้พระองค์เนี่ยทำภารกิจให้สำเร็จนะเพคะ จะเอาไว้วัดสักกี่วัน จะเอาพระสักอีกกี่องค์ละเพคะ
อยากได้อะไรก็สั่งไว้นะเพคะ
นี่ฉันไม่ทำงานนะจ๊ะไม่ได้จะไปตายฮะ
โชคดีมีชัยนะเพคะ
เอาแล้วล่ะเดี๋ยวหลานจะแปลงแล้วนะเพคะ
จ้า
หลานจะไปทำงานตามที่เสด็จลุงสั่ง
เชิญจ้า แปลงเลยสิจ้าแปลงเลย
ไม่เอาดีกว่าตรงนี้มันไม่สงบไม่มีสมาธิอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
อ๋อ เต็มหน้าสีดาเลย
ยังไม่ได้ทันจะโอมเลยโผล่มาแล้วอะก็ให้3 ครั้งก่อนสิให้เพียงแล้วค่อยโผล่
แหมแต่เป็นว่าเราเมื่อกี้นี้เราก็ยังไม่แปลท่านก็โผล่มาครึ่งนึงเหมือนกันแหละ เอายังไงให้สัญญาณ
เอางี้แล้วกัน
ฟังเสียงระนาดก่อนสิ
ถ้าเดี๋ยวยักคิ้วซ้ายอะพอยักคิ้วแล้วโผล่มาเลยนะ
ได้
ดูนะตอนนี้อย่าเพิ่งแพรมเข้าไปก่อน
อย่าเพิ่งโผล่
แพรมมาใช้กับคนเหรอพี่คะ
เข้าไปก่อน
อ่ะเริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวหลานจะแปลแล้วนะเพคะหลานนะ
หลาน
เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
ย้ำอีกทีนี่คือเบญกายณกรุงลงกานามสกุลเดียวกันนะ
นามสกุลเดียวกัน
นามสกุลเดียวกันไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้น่าเกลียดอายชาวบ้าน
นี่เขาแปลงกายเหรอไหมคะ
นี่เขาแปลเป็นตัวอะไร
อะไรนะ โอ้โหนี่ขึ้นอีก5 บาทแล้วเหรอ โอ้โหขึ้นอีกแล้วอะไรคะที่แล้วร้านนี้เติมไม่เต็มเลยแก๊สอะครึ่งถังตลอดเลย อีบ้า ฮะโอ้โหเนี่ยจนเส้นประสาทจะยึดไปข้างเลยนะยักษ์ไม่จะยักษ์ยังไงไม่โผล่ที่เลย
ส่งซิกให้เขาสิ
ก็ส่งนั่นแหละจะยักษ์ไม่จะยักษ์ยังไงแล้วเนี่ยอ้าว อ๋อเมื่อกี้ยักษ์แล้วเหรอยักษ์แล้วนึกว่าลำแล้วเล่นหน้าเล่นตาอยู่
โอ้โถ เอาใหม่สวยๆลำไหว้ไล่พระเวทใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาละเอาเลย สวยจังเลยเพคะ อย่าลืมสินามสกุลเราณกรุงลงกาเราใช้นามสกุลเดียวกันนะ
ก็เพิ่มนิดก็ได้เป็นนะจ๊ะ
ทศกัณฐ์พิสดูกูว่าชายเป็นสีดาสามวัยมารา
หลาน
สีกระโดดเข้าทำมิยายมิดีนางทนายทาสีเข้าควาง ทาน
นั่นคือนาง
ร้องเป็นเนี่ย ร้อง
สมาธิไปเลยเพคะ ฟังแล้วเพคะ
เอาร้อง
นั่นคือเบญจกายลานพระองค์เปล่งร่างทรงเป็นสีดาอย่าเฮ หันถ้าสีดาจะมาทำไมกันท่านทศกัณฐ์ตั้งสติ ให้ ดี
ร้องเพราะมาก ไม่น่าเชื่อ
จะตกนรกไปนาน มาปล้ำหลานในไส้
นี่เขาให้ร้องก็พูดทั้งวัน
เอา